อันนี้ลูกเก่งเลยครับเอาเลยครับซาร่ามองข้างในเพื่อนปลีมาแล้วซาร่าลากจี้หาก่อนซาร่าไหลย้อนกลับมาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโจแดนเฮนเดอร์สันครับลิเวอร์พูลโอกาสแรกของพวกเขาก็นำเลยครับ
โอ้เหมือนภาพฉายซ้ำ
ฟีมิโน ยังหาช่องเข้าไม่ได้ครับลิเวอร์พูล โกนาเต้ ออเรตเชมเบอร์เลน เชมเบอร์เลนมองข้างในเลยครับเปิดมาโล่งๆลูกนี้โค้งโอ้โหเรียบร้อยสิครับแบบนี้โอ้โหเกมรับของไบรตันปล่อยให้ว่างขนาดนี้ได้ยังไงครับ สองศูนย์ เลยครับ
นี่คือประตูที่มีความหมายสำหรับซาดิโอมาเน่เป็นอย่างมากนะครับหกเกมก่อน
เออ
ใช่ใช่ครับ อันนี้เรื่องจริง
เกือบลบเกมทิ้ง
อ่า เนี่ย เฮ้ยโอ้โห ยิบหายฉายวันนี้
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วครับไบรตันเอาเหมือนกันว่า
โอ้ยไอ้หนอกเอ็มบูปูครับยิงอย่างสวยเลยครับ
โอ้โห
ลูกนี้เผลอพลาดนิดเดียวครับโอ้โหอลิซอนเบค
ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะดู
นี่ครับแล้วเซตเกมมาอย่างสวยเลยครับแล้วจังหวะนี้ฮะคืนกลับมาปุ๊บยิงเลยโอ้โหอย่างสวย
นี่ครับ โอ้โห
เอาแล้วครับกลับมาสู่เกมได้ครับเอาแล้วครับ
เสียคีย์แล้วครับ
เออโอ้ไม่นะไม่นะไม่
โอ้โหไบรตัน แต่ก็ลูกนี้ก็หมดสิทธิ์จริงๆครับ
หมดสิทธิ์ครับโอ้โห
นี่ครับ
เช็ดคานโกลองเช็ดเค
คูคูเรย่าตรงกลางมีหลายคนเลยครับเปิดเข้ากลางมาแล้วก็จับลาลาน่าไหลไหมไหลมาลูกนี้โล่งๆแล้วก็ทอสซ่ายิงลูกนี้โอ้โหตีเสมอเลยครับโอ้โหจากการเปิดบอลที่ดีของผู้รักษาประตูอย่างโรเบิร์ตซานเชสแล้วปิดด้วยแลนโดทอส